รวงรักร้อยใจ ประพันธ์โดย มณีภัทรสร พากย์เสียงโดย มณีภัทรสร บทที่ 11 นกน้อยหลุดออกจากกรง ใบหน้าหล่อเหลาก้มต่ำลงมาหา หัวใจดวงน้อยเต้นคร่อมจังหวะ เมื่อเหตุผลที่เธอยกขึ้นมาอ้าง และคำพูดที่พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจไม่เป็นผล เพราะแทนไทไม่ฟังเธอเลย ตาคมเข้มมองดวงหน้าหวาน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่ความพลั้งเผลอ เขามีสติดีทุกอย่าง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาก็พร้อมจะรับมัน พี่ ปากร้อนประกบลงมาบนปากอิ่มเพื่อกลั้นเสียง มือข้างที่ว่างบีบขยำไปบนอกอวบ ลิ้นร้อนกวาดต้อนหาความหวานในโพรงปากบาง ก่อนจะถอนออกแล้วกระแทกลงมาหนักๆ เมื่อปากเล็กคอยแต่จะถอยหนี นาทีนี้แทนไทไม่รู้แล้วว่าอะไรคือผิดอะไรคือถูก เพราะความหอมหวานจากคนใต้ร่างทำให้สติเขาไม่อยู่กับตัว จำได้ว่าเขาให้ของขวัญวันเกิดเธอเป็นสายสร้อยทองหนัก2 สลึง เพราะเห็นว่าเธอโตเป็นสาวแล้ว ปากร้อนบดขยี้ลงมาบนปากอิ่มอย่างแรง ก่อนจะไล้เรื่อยลงไปตามลำคอ มือที่บีบขยำอยู่บนอกอวบเลื่อนต่ำลงไปที่ช่วงเอว ร่างบางเกร็งค้าง เมื่อปากร้อนครอบลงมาบนยอดอก ขนอ่อนพากันเรียงตัว ตกใจแทบสิ้นสติ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตอนนี้สับสนไปหมด ทั้งหวาดกลัวและวาบหวามไปพร้อมๆกัน บิดตัวหนี เมื่อลิ้นร้อนเปียกชื้นลากไล้สลับปาดเลียลงมาบนยอดอกทั้งสองข้างอย่างเท่าเทียม พี่แทน เสียงร้องห้ามเบาจนเป็นเสียงกระซิบ เมื่อถูกความเสียวซ่านเข้าเล่นงาน คนที่กำลังลิ้มรสความหวานของอกอวบเงยหน้าขึ้น ตาคมเข้มฉ่ำเยิ้ม สบเข้ากับตากลมสวยที่มองเขาอย่างหวาดกลัว ก้มลงมาหาอกอวบอีกครั้ง สลับดูดเลียปาดไล้ ก่อนจะเลื่อนใบหน้าต่ำลงไปที่ชายโครง ร่างบางหอบกระเส่า สิ่งที่แทนไทยกำลังทำคือสิ่งแปลกใหม่ที่เธอเพิ่งเคยสัมผัส เพื่อนในชั้นเรียนที่มีแฟนเล่าให้ฟังว่า เรื่องบนเตียงที่เกิดขึ้นระหว่างชายหญิงมันคือความสุขชนิดหนึ่ง เธอได้แต่รับฟังและหัวเราะตาม เพราะไม่รู้ว่าความรู้สึกเหล่านั้นเป็นเช่นไร จนกระทั่งได้สัมผัสเอง จากผู้ชายที่เธอคิดว่าเขาเป็นพี่ชายของเธอมาตลอด ครืดครืด มือถือในกระเป๋ากางเกงยีนสั่นขึ้น แทนไทยเงยหน้าขึ้นจากหน้าท้องแบนราบ เมื่อมือถือสั่นขึ้นขัดจังหวะ มือที่วุ่นวายอยู่กับขอบกางเกงผ้ายืด หยิบมือถือขึ้นมาดู เมื่อเห็นเบอร์ของคนที่โทรเข้ามา ก็ขบกรามด้วยความโมโห มันใช่เวลาไหม พวกมันก็รู้ว่าเวลานี้เขาจะนอนพักผ่อน นิ้วชี้เรียวแตะลงที่ริมฝีปากเล็ก เป็นเชิงเตือนเมื่อกดรับสาย ว่าไง เสียงห้วนจัดกรอกไปตามสาย เบาๆนะพี่ พื้นกระต๊อบมันไม่ดี ฮ่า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  พูดจบ คนที่โทรมาก็กดวางสาย แทนไทยรู้ในตอนนี้เองว่า มีคนเห็นใบบัวอยู่กับเขา แต่ไม่รู้ว่ามีกี่คน ฟังจากเสียงหัวเราะที่ดังแทรกเข้ามาตามสาย ก็น่าจะครบทีม มีเสียงปรามของพายุปนมาด้วย อย่าบอกนะว่า ใครสักคนหนึ่งมาหาเขาที่นี่ แล้วนำเรื่องที่เขาอยู่กับใบบัวไปเล่าสู่กันฟัง แต่ทำไมเขาถึงไม่ได้ยินเสียงรถ หรือว่าพวกมันกำลังอำเขา เพราะเห็นใบบัวขับรถมาที่นี่ จะอะไรก็ตามแต่ แทนไทยก็ไม่คิดจะสนใจ เพราะตอนนี้เขามีอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่าให้จัดการ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ยอมถูกตราหน้าว่ากลืนน้ำลายตัวเอง เขาคงปล่อยใบบัวไปไม่ได้อีกแล้ว เธอกำลังจะหนีเขาไปไกล ใบบัวอาศัยจังหวะที่แทนไทยขึ้นรับโทรศัพท์ลุกขึ้น มือบางผลักลงที่อกแกร่งอย่างแรง ถอยหนี แล้วคว้าเสื้อยืดที่ตกอยู่ข้างๆ ขึ้นมาใส่ วิ่งไปที่ประตู แล้วกระโดดลงไปอย่างเร็ว เธอต้องไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เพราะมัวแต่มองมือถือ แทนไทยจึงคว้าเธอไว้ไม่ทัน เสียงรถมอเตอร์ไซค์ที่ดังห่างออกไป ตาคู่คมมองนิ่งอยู่ที่เสื้อชั้นในลายการ์ตูน ที่คนตัวเล็กทิ้งไว้เป็นที่ระลึก ใบบัวคงกลัวมาก ถึงได้ไปในสภาพนั้น เฮ้อ ถอนหายใจออกมา แล้วทิ้งตัวลงนอนเหยียดยาว ลงไปตามเดิม ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนดี ใบบัวขับรถมาด้วยความเร็วสูง ตาพร่ามัวแทบจะมองไม่เห็นทาง เพราะน้ำตาที่ไหลลงมาท่วมตา สิ่งที่เกิดขึ้น สร้างความเสียใจให้เธอไม่น้อย มันทำให้เธอรู้ว่าไว้ใจใครไม่ได้อีกแล้ว ขนาดคนที่ไว้ใจที่สุด ยังทำเธอได้ลงคอ ฮือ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  สะอื้นไห้มาตลอดทาง ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร ถ้าเธอหนีออกมาไม่ทัน แทนไทยจะทำมากกว่านั้นไหม แล้วเขาทำเธอทำไม คำถามซ้ำๆยังวนเวียนอยู่ในหัว จนกระทั่งขับรถมาจอดหน้าบ้าน วิ่งขึ้นบ้านไปอย่างเร็ว ไม่สนใจเสียงเรียกของแม่ และไม่มองหน้าพ่อ ที่มองมาที่เธอด้วยความห่วงใย ลูกเป็นอะไรนะแม่ ทองใบถามเมื่อเห็นลูกสาววิ่งขึ้นบ้านไป ทะเลาะกับไอ้แทนมาละมั้ง นางกำไลตอบแบบขอไปที นางเป็นต้นเหตุทำให้ลูกไปมีเรื่อง จึงไม่อยากพูดมาก สองคนนี้มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะ ทองใบตั้งข้อสังเกตจากสิ่งที่เห็น โอ๊ย อย่าไปสนใจเลยพ่อ ไอ้แทนมันไม่เอานางบัวหรอก โน่น มันกำลังจีบครูที่สอนไอ้ลวงอยู่ต่างหาก นางกำไลตะคอกสามี นึกแล้วก็ยังเสียดายไม่หาย ตอนนี้แทนไทยเป็นผู้ใหญ่บ้าน มีหน้ามีตาใหญ่โตไปแล้ว สมัยที่มาเป็นลูกเขย ยังมีแต่ตัวอยู่เลย ช่อผกาเป็นคนที่ไม่มีวาสนา ต่อให้แต่งงานไปกับเศรษฐีที่รวยก็เถอะ แต่ก็หาความสุขไม่ได้ ทะเลาะกันทุกวัน หึงหวง เพราะผัวเจ้าชู้ และอยู่ไม่ติดบ้านสักวัน บทที่ 12 เดี๋ยวพี่จะร้ายให้ดู แทนไทยมารับรวงข้าวที่บ้านพักครู เสาร์อาทิตย์ รวงข้าวจะเรียนพิเศษช่วงเช้า2 ชั่วโมง และบ่ายอีก2 ชั่วโมง เวลาที่เหลือ ก็แล้วแต่ว่าครูจะมีกิจกรรมอะไรให้ทำ แต่โดยรวมจะอยู่ที่บ้านพักครูทั้งวัน แทนไทยตกลงกับครูไว้อย่างนั้น เพราะต้องการแยกลูกออกจากใบบัว มอเตอร์ไซค์เวฟร้อยขับเข้ามาจอดใต้ต้นคูนหน้าบ้านพักครู รวงข้าวนั่งเขียนอะไรบางอย่าง เด็กน้อยเก็บสัมภาระลงกระเป๋า กลับบ้านเลยพ่อ น้าบัวรอแย่แล้ว คนตัวเล็กโดดขึ้นมานั่งหน้ารถ แล้วพูดถึงน้าสาว เพราะเย็นนี้มีนัดกัน แทนไทยใจหาย เมื่อนึกถึงคนที่ลูกพูดถึง แต่เก็บอาการเอาไว้ ตาคมเข้ม มองหาครูสาว เพื่อจะบอกเรื่องมารับลูกกลับบ้าน เมื่อได้กลิ่นของอาหาร จึงรู้ว่านินรัตน์กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว ครูไปไหนล่ะ ถามลูกเพื่อความแน่ใจ รวงข้าวยังไม่ทันได้ตอบคำถาม นินรัตน์ก็เดินออกมาพอดี ครูสาวยกมือไหว้และยิ้มให้เขา สวัสดีค่ะคุณพ่อ เชิญนั่งก่อนค่ะ มิมจะสรุปเรื่องการสอนให้ฟังคร่าวๆนะคะ นินรัตน์บอกอย่างเป็นทางการ เพื่อรั้งผู้ใหญ่หนุ่มเอาไว้ เธอลงครัวทำกับข้าว เพราะอยากให้เขาอยู่ทานข้าวด้วยกัน ตรงนี้เป็นสถานที่ราชการก็จริง แต่วันนี้เป็นวันหยุด คงไม่ผิดถ้าคนเป็นแฟนกันจะทานข้าวด้วยกัน ไปพ่อ รวงจะไปหาน้าบัว รวงข้าวกระซิบบอกพ่อ เพราะอยากไปหาน้าสาวเร็วๆ รวงข้าว เอาการบ้านที่ครูให้ทำให้พ่อดูสิคะ นินรัตน์พูดกับคนตัวเล็ก เมื่อเห็นเด็กน้อยรบเร้าให้พ่อกลับบ้าน พ่อคุยกับครูแป๊บหนึ่งนะ บอกกับลูกสาว เพราะกลัวเสียมารยาท นินรัตน์มองผู้ชายตัวสูงใหญ่ ที่เดินจูงคนตัวเล็กมานั่งที่ม้าหินอ่อนด้วยสายตาชื่นชม เลิกกับภรรยามา5 ปี แต่กลับไม่มีคนอื่น ทั้งๆที่หน้าตาก็หล่อเหลาจนหาตัวจับยาก ฐานะทางครอบครัวและสังคมก็จัดว่าอยู่ลำดับต้นๆของตำบล แต่กลับไม่มีภรรยาใหม่ อย่างนี้นะคะคุณพ่อ ครูสาวเริ่มอธิบายให้แทนไทยฟัง เรียกพี่แทนก็ได้ครับ แทนไทยบอกกับเธอ เพราะจะได้เป็นกันเอง คนที่นี่ ถ้าไม่เรียกเขาว่าผู้ใหญ่ ก็จะเรียกชื่อเล่น บางคนก็เรียกว่าพี่ผู้ใหญ่ แล้วแต่จะถนัด ครูสาวเก็บผมไปไว้ที่หลังหู เมื่อแทนไทยบอกกับเธออย่างนั้น งั้นมิ้มขออนุญาตนะคะ พี่แทน น้ำเสียงหวานมาพร้อมกับกริยาที่เขินอาย ทำให้แทนไทยนึกเอ็นดูเธอ เธอคงยังไม่ชิน จากที่มิ้มสอนพิเศษรวงข้าวมา2 อาทิตย์ มิ้มเห็นข้อแตกต่างก่อนและหลังเรียนตามนี้นะคะ มิ้มจะแยกออกเป็นข้อๆให้ฟังนะคะ นินรัตน์เริ่มอธิบายให้แทนไทยฟัง ในขณะที่คนตัวเล็กขอมือถือพ่อ แล้ววิ่งกลับไปรอที่รถ แทนไทยรู้ว่าลูกจะโทรหาใบบัว แต่ก็ไม่รู้ว่าปลายสายจะรับสายหรือไม่ น้าบัวไม่รับสายเลยพ่อ รวงข้าวบอกกับพ่อเมื่อเอามือถือมาคืน คำว่าบัวที่ออกมาจากปากคนตัวเล็ก มีผลต่อคนที่กำลังนั่งคุยกัน นินรัตน์ไม่พอใจที่รวงข้าวพูดถึงใบบัว ในขณะที่ผู้ใหญ่หนุ่มหัวใจกระตุก เขาทำกับเธอขนาดนั้น ไม่แปลกถ้าเธอจะไม่รับสายเขา ความร้อนกระจายไปทั่วใบหน้า เมื่อนึกถึงความหอมหวานที่ได้จากคนตัวเล็ก ไม่ว่าจะจับตรงไหน จะหอมตรงไหน ก็ชื่นใจไปหมด ผู้ใหญ่หนุ่มคิดเตลิดไปไกล จนไม่ได้ยินว่าครูสาวกำลังพูดอะไร จนกระทั่ง ได้ยินเสียงที่รวงข้าวตะโกนออกมา น้าบัว น้าบัว ตาคมเข้มมองคนตัวเล็กที่วิ่งไปยังถนน เมื่อเห็นหญิงสาวขับรถมอเตอร์ไซค์คุ้นตาผ่านมา น้าบัว เด็กน้อยตะโกนเรียกแล้วโบกมือทักทาย ใบบัวชะลอความเร็วเมื่อเห็นหลาน แต่ยังไม่จอดรถ น้าบัว รวงอยู่นี่ รวงข้าวร้องเรียก เพราะคิดว่าน้าไม่เห็นเธอ รวง ใบบัวจอดรถทักทายหลาน เธอไม่สนใจ และไม่มองคนที่นั่งคุยกัน คิดไว้แล้วว่าจะต้องเจอแทนไทที่นี่ เพราะเขาต้องมารับลูก ปฏิเสธแม่ไปแล้วว่าขี้เกียจขับรถ แต่นางกำไลก็ยังใช้ให้เธอออกมาซื้อของ ตั้งใจว่าจะบิดหนี แต่เมื่อเห็นหลานเรียกก็ต้องจอด น้าบัวจะไปไหน รวงข้าวถามด้วยความตื่นเต้น ไม่เจอกันหลายวันจึงดีใจจนออกนอกหน้า ใบบัวบอกว่าวันนี้จะพาไปซื้อการ์ดลายใหม่ที่ร้านพี่บิ๊ก เด็กน้อยก็ตั้งตารอ โทรหาน้าสาวก็ไม่รับสาย โชคดีเหลือเกินที่น้าขับรถผ่านมา น้าจะไปซื้อของให้ยาย ตอบหลานไปตามตรง ลวงไปด้วยได้ไหม น้ารีบนะลวง พูดจบก็ใจหาย เมื่อเห็นสีหน้าที่สลดลงของคนตัวเล็ก ถ้าเป็นเมื่อก่อน เธอจะไม่ปฏิเสธหลานเลย แต่พอรู้ว่าแทนไทกำลังแยกเธอออกจากหลาน จึงเสียใจ และต้องใจแข็ง อีกหน่อยรวงข้าวก็จะลืมเธอไปเอง แล้วการ์ดลายใหม่ล่ะนะบัว เด็กน้อยทวงสัญญาเสียงเศร้า ให้พ่อพาไปซื้อก็แล้วกัน น้ารีบ ยายรอกะทิทำขนม น้าไปก่อนนะ พูดจบก็ขับรถออกไป โดยที่รวงข้าวยังยืนอยู่ตรงนั้น น้ำตาหญิงสาวร่วงเผาะ เมื่อมองหลานผ่านกระจกมองข้าง จะให้เธอทำอย่างไร ในเมื่อพ่อเขาต้องการแบบนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกระท่อมทำให้เธอเสียใจมากก็จริง แต่เรื่องที่ต้องแยกจากหลานทำให้เธอเสียใจมากกว่า เจ้าตัวเล็กอาจจะสงสัยและเสียใจในตอนแรก แต่เด็กลืมง่าย เมื่อเวลาผ่านไป และมีเรื่องใหม่ๆเข้ามา รวงข้าวก็จะลืมไปเอง แทนไทมองตามคนตัวเล็ก ที่ขับรถหนีลูกสาวเขาไป ก่อนจะถอนหายใจออกมา เพราะรู้ดีว่าทำไมใบบัวถึงทำแบบนั้น รวงข้าวเดินคอตกกลับมานั่งตักพ่อ น้าบัวไม่ได้ลืมสัญญานะพ่อ น้าบัวรีบไปซื้อของให้ยาย แต่ทำไมน้าบัวไม่เอารวงข้าวไปด้วย เด็กน้อยพูดเสียงเศร้า เพราะปกติไม่ว่าจะเจอกันที่ไหน รวงข้าวจะตามน้าไปตลอด แทนไทยยกมือลูบหัวลูกด้วยความสงสาร แรกๆก็เป็นแบบนี้แหละค่ะพี่แทน อีกหน่อยรวงข้าวก็จะค่อยๆลืมไปเอง นินรัตน์ให้เหตุผล เพราะอยากให้แทนไทยสบายใจ ครูสาวยิ้มหวานแต่ในใจเดือดจัด เมื่อนึกถึงคนที่ขับรถผ่านไป วันนี้ทั้งวัน รวงข้าวก็พูดถึงแต่เธอ ให้ทำอะไรก็บอกว่าน้าบัวสอนแล้ว ทำกับข้าวให้กิน ก็เอาไปเปรียบเทียบกับของน้าบัว จนคำว่าน้าบัวหลอนอยู่ในหูเธอเต็มไปหมด ไม่รู้ว่าจะผูกพันอะไรกันนักหนา ให้เล่นมือถือบ่อยๆ ดูการ์ตูนสนุกๆ พาไปซื้อขนมและของเล่น ขี้คร้านจะจนง้างไม่ออก เมื่อคุยธุระเสร็จ นินรัตน์ก็ชวนแทนไทยทานข้าวด้วยกัน แทนไทยปฏิเสธในตอนแรกเพราะเกรงใจ แต่เมื่อครูสาวเอ่ยขอร้อง ก็รับคำชวนของเธอ เวลานี้ยังไม่มืด และส่วนที่เขากับลูกนั่งอยู่ ก็เป็นบริเวณหน้าบ้าน เขาและเธอต่างก็เป็นข้าราชการ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ราชการ ต้องให้ความเคารพกับสถานที่ ถ้ามีคนไม่ชอบใจไปร้องเรียนขึ้นมา จะเสียชื่อไปกันหมด ผู้ใหญ่หนุ่มอดสงสารลูกไม่ได้ที่เอาแต่นั่งมองทาง เพราะคิดว่าน้าสาวจะกลับมารับ แต่ก็ไร้เงา ถนนเส้นนี้มีทางแยกหลายทาง ใบบัวคงขับอ้อมไปทางอื่น เพราะไม่อยากเห็นหน้าเขา จะใจดำเกินไปแล้ว เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะได้เห็นฤทธิ์เขา คนใจดีก็ใช่ว่าจะร้ายไม่เป็น ผู้ใหญ่หนุ่มคิดในใจ เมื่อตักกับข้าวเข้าปาก กับข้าวของนินรัตน์อร่อยกลมกล่อม ต่างจากกับข้าวที่เขากินเป็นประจำ ถ้าไม่เค็มจนขึ้นสมอง ก็เปรี้ยวจี๊ดจนเข็ดฟัน น้ำพริกกะปิที่มีแต่พริก ปลาทูทอดที่ถูกทอดทิ้งจนไหม้คากระทะ ขนาดดำจนเป็นถ่าน แต่กลับอร่อยสำหรับเขา ลิ้นเขาคงเสียการรับรสไปแล้ว เพราะกินแบบนี้มา5 ปีเต็มๆ